มีอีกหนทางหนึ่งค่ะที่จะคู่ขนานกันไปได้ศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ที่น่าจะเรียนได้ผ่านบวร บ้านวัด โรงเรียน ซึ่งกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรม รณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเรียนรู้วัฒนธรรมตามรอยวิถีไทย วิถีธรรมที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ประโยชน์ทั้งคนเที่ยว และคนในท้องถิ่นที่อยู่นั้น คุณญาณี ไหว้ครูนำเสนอในช่วงท้องถิ่นควรรู้วันนี้ค่ะ
ภายใต้ตามโครงการบวร หรือ บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชนคุณธรรม นำวิถีไทย วิถีธรรม ทำให้นักปั่นกว่าร้อยคน เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานแรลลี่ ซึ่งออกสตาร์ทจากบริเวณพระธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก วัดวิชมัยปุญญาราม ตำบลเขาค้อ มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทาง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยระยะทางกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แต่งานนี้กลับมีผู้ร่วมปั่นจักรยานอย่างอธิบดีกรมการศาสนา วัฒนธรรมจังหวัด ตัวแทนภาคเอกชน ประชาชน และเยาวชนในพื้นที่ ร่วมปั่นจักรยานชมวิวทิวทัศน์ทั้งสองข้างทาง ซึ่งนอกจากจะได้ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายแล้ว ยังได้ชื่นชมวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดอีกด้วย หมู่บ้านส่งคุ้ม หรือหมู่บ้านที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า และชุมชนพอเพียงแล้ว ยังเป็นชุมชนต้นแบบในการปลูกผักไฮโดรโปนิก และไร่สตรอเบอรี่ ทั้งที่เกิดขึ้นเพื่อเลี้ยงตัวเองในทางตรงแล้ว ยังเป็นผลทางอ้อมให้เป็นจุดขายไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนได้อย่างน่าภาคภูมิใจ และเมื่อสภาพพื้นที่อันเป็นอาหารตาอาหารใจแล้ว สภาพภูมิอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีของเพชรบูรณ์ ยังเป็นสิ่งประทับใจให้นักท่องเที่ยวคู่นี้เลือกที่จะเดินทางมาพักผ่อนที่นี่
คนในชุมชนค่อนข้างจะอัธยาศัยดีนะครับ มีน้ำใจ คุยกันง่ายดีฮะดูครับรู้สึกปลอดภัย
แม้ทัศนวิสัยจะเพลิดเพลินดูเป็นกันเอง แต่ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านส่งคุ้ม ยืนยันถึงเจตนาที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทุกคน ไม่ว่าจะคนในพื้นที่หรือผู้มาเยือน และเล่าให้ฟังถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั่วบริเวณรอบหมู่บ้าน เพื่อสอดส่องเฝ้าระวังอย่างรัดกุม แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าด้วยสภาพความเป็นอยู่แบบเดิมๆ ตามวิถีชาวบ้าน อาจทำให้เรื่องการอำนวยความสะดวกขัดข้องเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อย ทั้งเรื่องน้ำเรื่องไฟ แต่ทุกเหตุที่ต้องเผชิญย่อมได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ในเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในสถานประกอบการปุ๊บในการใช้น้ำต่างๆเนี่ยไม่พอเพียงต่อการต่อการผลิตน้ำ เราก็ได้ทำแผนพัฒนานะครับไป ทางยังองค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อนะครับและตอนนี้เราก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณนะครับในการทำเป็นประปาผิวดินมาเบื้องต้นแล้วนะครับคาดว่าที่ได้รับแจ้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อจะมาดำเนินการให้ทุกวันพระนะครับเราก็จะมีการ จัดกิจกรรมนะครับร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับหรือเยาวชนในพื้นที่นะครับเข้าไปทำบุญกันในวันพระหรืออย่างเช่นนะครับทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะครับที่วัดเขาค้อพัฒนารามซึ่งเป็นวัดในท้องที่ของบ้านทรงคุ้มของเรานะครับ
พระสังกัจจายองค์ใหญ่ในวัดเขาค้อพัฒนาราม นับเป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต่างก็ปั่นจักรยานแวะเวียนเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างนี้ จิตศรัทธาตั้งสักการะ กราบไหว้เพื่อขอพร และเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเอง เดิมพื้นที่ในเขาค้อจะมีชาวม้งที่นับถือทั้งศาสนาพุทธและคริสต์ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเมื่อเขาค้อกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พุทธศาสนิกชนนิยมเดินทางมาพักผ่อนจิตใจ สักการะและประกอบศาสนพิธีต่างๆอย่างต่อเนื่อง
พวกเด็กนักเรียนหรือว่า พวกญาติโยมตาม หมู่บ้านหมู่สิบสองหมู่สิบสามในเขตอำเภอเขาค้อพัฒนารามวัดเขาค้อพัฒนารามนี้ก็มาตามปกติสืบ สารประเพณีไทยเดิมของ ศาสนาของเราอยู่ตลอดมาพวกที่เขามีเป็นพ่อค้าพ่อขายที่พวกชาวม้งชาวไทยเราก็อาศัยชาวม้งเขาผลิตภัณฑ์หรือว่าฝีมือเขาดีใช่ไหมล่ะเขาเป็นชาวม้งมาก่อนที่นี่ก็พวกที่ญาติโยมเรามาจากต่างจังหวัดที่คนมีสตังค์เขาก็มาสร้างรีสอร์ท ก็ช่วยทนุบำรุงทางด้านศาสนาแล้วก็มาทำบุญสม่ำเสมอดีทุกประการลูก
และนับเป็นโอกาสอันดีเยี่ยมเมื่อนักเรียนจากโรงเรียนแคมป์สนวิทยา ผู้เข้าร่วมแรลลี่จักรยาน เชื่อว่าการเดินทางทริปนี้ นอกจากจะได้ท่องเที่ยวชื่นชมกินลมชมวิวแล้ว ยังได้การเรียนรู้ในเชิงวิชาการตามวิถีพุทธ ด้วยการเข้าวัดทำบุญไหว้พระ ซึ่งในชีวิตประจำวันนั้น น้อยนักที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรมเช่นนี้
น้ำเสาวรส
ทำบุญแบบ
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของเรานะครับ
ไปสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวดมนต์ทุก ศุกร์
เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับเอามา
ตรงนี้เราได้อะไรบ้างอะคะ
ก็
ก็มีสติอะค่ะ
ดื่มให้แก้กระหายให้ชื่นใจก่อน
ที่ถ้าสวดแล้วมีสติอะค่ะ
โครงการบวร หรือบ้าน วัด โรงเรียน ชุมชนคุณธรรมนำวิถีไทยวิถีธรรม ด้วยกิจกรรมปั่นจักรยานแรลลี่ จังหวัดเพชรบูรณ์ อาจเรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยการท่องเที่ยวแบบนี้ ล้วนแต่เป็นการบ่งบอกถึงการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ซึ่งแน่นอนว่าผู้เป็นเจ้าของถิ่นที่อยู่ในปัจจุบัน ย่อมต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่จำเป็นแต่น้อยเท่านั้นด้วยเจตนาที่จะปกป้องและสงวน รักษาสุนทรียภาพและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม หรือระบบนิเวศไว้ ด้านหลังนี้คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ด้วยสภาพภูมิประเทศที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เส้นทางคมนาคมในบางช่วงยังเป็นพื้นที่ลาดชัน ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาปั่นจักรยานชมวิถีไทยหรือวิถีธรรมที่นี่ ต้องเตรียมความพร้อมด้วยการเช็คสภาพรถจักรยาน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ มีคำแนะนำดีๆจากกลุ่มชมรมนักปั่นจักรยานเสือเพชรบูรณ์ว่า นักท่องเที่ยวหรือมือใหม่หัดปั่นต้องเตรียมสภาพร่างกาย และเตรียมความพร้อมของจักรยานมาให้ดี โดยเฉพาะลมยางและเบรก อันเป็นหัวใจสำคัญของการปั่นอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย นักปั่นจักรยานเสือเพชรบูรณ์หลายสิบคนยอมรับค่ะว่า ประทับใจกับทริปนี้
ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่เราได้ไปเห็นวิถีชีวิตของเขา ก็เป็นที่แปลกสำหรับคนที่มาจากที่ต่างๆนะครับ ประทับใจหลายคนที่มาเที่ยวนะครับสำหรับในเรื่องของเลนจักรยานนะครับ ผมอยากให้มีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย พื้นที่บนเขาค้อเนี่ยเดี๋ยวนี้รถมาท่องเที่ยวเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเลนจักรยานสำหรับ ตีเส้นไว้ให้สำหรับใช้เป็นเลนของจักรยาน โดยเฉพาะให้เขาเห็นเด่นชัดเนี่ยก็จะทำให้ ปัญหาในเรื่องของความเกิดอุบัติเหตุนี้น้อยลงนะครับ เพราะว่ารถเขาปั่นมาและจักรยานเรามาท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะปั่นชมธรรมชาติไปได้อย่างสบาย ตอนนี้ทุกวันนี้เราปั่นไปต้องระวังนะครับ เพราะว่ารถ มามันเยอะครับ
เช่นเดียวกับอธิบดีกรมการศาสนาที่ยอมรับว่าการเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชาวบ้านหมู่บ้านทรงคุ้มครั้งนี้ คุ้มค่าและปลื้มปิติกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ โดยเฉพาะการปลูกผักไฮโดรโปนิกและไร่สตรอเบอรี่ พร้อมกับทิ้งท้ายเขาว่า นี่ละหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทาง ผู้นำชุมชนรวมตัวรวมกลุ่มกัน คล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับดูแลรักษาความปลอดภัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่คือบรรยากาศของวิถีวัฒนธรรมไทยหวนกลับคืนมานะครับต้องขอชื่นชมนะครับพี่น้องประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันเห็นความสำคัญของพลังบวรนะครับจับไม้จับมือกันไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านให้นโยบายว่าต้องการให้ทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะครับได้จับมือกันโดยเฉพาะท่านผู้นำของชุมชนคือพลังของบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยนะครับทำงานร่วมกันโดยคำนึงถึงความเป็นชุมชนคุณธรรมนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่เขาค้อเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม ซึ่งนอกจากสภาพภูมิอากาศอันเป็นที่ดึงดูดแล้ว ยังมีศาสนสถานที่เป็นแหล่งศึกษาพระธรรมทางศาสนา รวมถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิมของชาวม้ง และวิถีชีวิตของคนเพชรบูรณ์ที่หลากหลาย ทั้งหมดจึงเป็นเหตุผลใหญ่ที่แทบทุกเดือนธันวาคม ถึงต้นเดือนมกราคมของทุกปี ที่มีคนแห่แหนมาเที่ยวชม